สวัสดีครับ นะมาดูพระหล่อต่อเพื่อน คือที่อยากจะให้ดูให้เห็นเนี่ย เพราะว่าจะได้เป็นคอลเลกชัน นะครับ เป็นเซตเดียวกันเลยว่าการดู พระหล่อนะพระหล่อชัดๆพระหล่อแบบ นะ เห็นแจมแจมแจมอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้นะ จะได้เรียนรู้กันแบบ เป็นเซตเซตไปเลย จะได้เก่งๆกันนะครับ ไม่อยากจะสลับไปสลับมาเดี๋ยวเหรียญมั่งเดี๋ยวหล่อมั่งเดี๋ยวนั่นมั่ง เอาเซตนี้เอาเป็นว่าหล่อไปก่อนตั้งแต่ปู่ทวดขึ้นมาแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะอยากจะให้เพื่อนจำภาพเวลาดูติดตามกันไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปหรือแต่ละ EP เนี่ย เพื่อนๆก็ได้จำมาว่าเฮ้ยหล่อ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 นะนี่คือหล่อนะ การหล่อเป็นยังไงการปั๊มเป็นยังไง มันจะได้แบบว่าซึมซับเข้าไปในความรู้สึกซึมซับในความจำของเพื่อนๆถูกไหมครับ การทำคลิปเนี่ยมันเป็นการเผยแผ่ความรู้ผมถึงบอกว่ามันการเผยแผ่มันเป็นการ เสริมความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เป็น เข้ามาติดตามกันเข้ามาดูกัน นะ ถ้าเพื่อนๆมันดูเพื่อนๆดูบ่อยๆเพื่อนๆดูจนจำเพื่อนๆดู นะครับหลักการพิจารณาแบบที่ผมบอกคือหลักการวิเคราะห์ เราใช้หลักวิเคราะห์ analysis เราไม่ใช้หลักการ memory หรือการจำมา ถ้าคุณจำแต่พิมพ์จำแต่ตำหนินะไม่ใช่จำแต่ตำหนิจำแต่ตรงโน้นอย่างนี้ที่เขาพูดใส่หูเราวันนั้นเพื่อนก็จะดูพระไม่เป็น เพราะอะไร เพราะเพื่อนจะเป็นคนไม่ได้วิเคราะห์ไงเพื่อเพื่อนหันมามองดูแล้วมันไม่มีตำหนิตามที่เขาพูดเนี่ย หรือคนที่เขามาสอนหรือคนที่เขามาบอกว่าเป็นอย่างนี้ต้องมีตำหนิอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ การศึกษาธรรมชาติการศึกษาสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเพื่อนก็จะวิเคราะห์ไม่ถูกแหละ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนมาศึกษาพระเครื่องเรียนรู้พระเครื่องโดยการใช้หลัก analysis การวิเคราะห์เป็นตัวตั้งเนี่ย มันจะมาแบบไหนพระจะมายังไงพิมพ์ยังไง หน้าตายังไงเนื้อยังไงลักษณะยังไงแต่ถ้าเพื่อน มีการวิเคราะห์และใช้หลัก3ข้อ4ข้อที่ผมเอามาพูดเนี่ยก็ข้อที่1ทำอะไรเพื่อนต้องจำพิมพ์พระให้ได้ ภาพแบบนี้มีไหมพิมพ์แบบนี้หน้าตาแบบนี้พิมพ์คือสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือรูปร่างหน้าตาแหละ นะ มันจะเพี้ยนมันจะเป็นอะไรไปนิดหน่อยเป็นไปได้แต่ว่าอย่าให้เกิน 10% 20% ถ้าเพี้ยนแบ่งไปจำตัวเองไม่ได้ก็ไม่ใช่เขาแล้วก็ควรจะข้ามไป ถูกไหม เขาเรียกว่าพิมพ์มันไม่ตรง ถ้าเกิน 10% ไปอ่ะนะบวกลบไม่น่าจะไม่เกิน10อ่ะเอาประมาณอย่างเงี้ย ปลอดภัยดี อันที่สองคืออะไรเพื่อนดูการสร้างเขากรรมวิธีการสร้างเฮ้ยเขาสร้างแบบหล่อแบบปั๊ม ถูกไหมครับ ต้องดูว่านี่เป็นพระหล่อก็หล่อหล่อยังไงหล่อโบราณหล่อสมัยใหม่หล่อฉีดหล่ออะไรก็ต้องคิดไปแบบนั้น อันที่สามทำอะไรครับ เพื่อต้องดูมวลสาร ดูวัตถุดิบที่เขาทำจากโลหะอะไรถ้าเป็นโลหะก็เป็นโลหะทองแดงทองเหลืองโลหะผสมโลหะมีอะไรมวลสาร เขาเรียกว่า มวลสารหรือโลหะหรือวัตถุดิบที่ทำ อันที่สี่คืออะไรเพื่อนๆจำต่ออีกก็คืออะไรความเรียบร้อยของงาน เน้นสินะครับทุกงานน่ะมันจะต้องมีคนดูมันต้องมีคนตรวจสอบมันไม่สวยเขาก็เอาไปหล่อใหม่เอาไปหลอมใหม่เอาไปทำใหม่ มีปล่อยให้ออกมาเลอะเทอะเกอะกะเหรอครับถ้าเป็นของวัดแต่ว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมีแน่เขาคงไม่เอามาทำใหม่นู่นนะเขาเสียเวลาเขาเอาคิดแบบ common sense น่ะคิดแบบ พื้นๆน่ะเพื่อนต้องดูความคมของงานความคมชัดความตรงต้องพิมพ์ถูกความคมชัดได้ นะ ความกล่าวถึง นะครับ เมื่อลักษณะอย่างนี้มันเกิดขึ้น เมื่อลักษณะงานนี้มันมีขึ้น มันก็สบายในการพิจารณามันง่ายสบายในการเรียนรู้ของเพื่อนถูกไหม โอเคเพื่อนเรามาดูกันนะครับ 3-4 ข้อที่ผมพูดเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วเพื่ออะไรเพื่ออยากให้เพื่อน นะได้เข้าใจไง เห็นไหมเพื่อนๆดูดิ พระองค์นี้ก็เหมือนกันนี่ก็คือหล่อขี้ตาเหมือนกันฮะทำไมเป็นขี้ตาเนี่ยเห็นไหมพีมันเป็นขี้ตา ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับปากเห็นไหมเนี่ยจมูกเป็นชมพู่อย่างเงี้ย ถ้ามันมาอย่างนี้นะงานเขาเห็นไหมงานเห็นไหม งานก็คือความ คมลึกอย่างเงี้ย ชัดแจ๋ว นะ มีความคมความชัดนะครับนะมีคราบเห็นไหม มีเห็นไหมครับองค์นี้เขาก็มีไหมมีกวดเห็นไหม ในเนื้อโลหะในเนื้อเนี่ยมันเป็นอยู่ที่บล็อกที่พิมพ์เขา นะเป็นงานสร้างอะไรประกบพิมพ์นะหน้าหลังเห็นไหมครับ นะ นะมีคราบอะไรคราบขี้วัวคราบอะไรพวกนี้ไหมนี่มันคือธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ มันไม่ได้สร้างขึ้นเอ้ยมันถูกว่าเอ้ยเขาสร้างถูกเขาสร้างจากเขาพอกดินขี้วัวในหุ่นเทียนแล้วก็นะมันก็จะติดตามเนื้อโลหะเวลาเราเทลงไปลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติถ้าเพื่อนๆหาอะไรที่มันไม่เจออย่างเงี้ย นะในพระนะของหลวงพ่อเงินนะหรือว่าหล่อแบบโบราณอย่างเงี้ย ก็สันนิษฐานว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นพระที่ดีได้อะ ถูกไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อทองเหลือง ทองเหลืองก็คืออะไรทองเหลือง ก็เอาเนื้อทองแดงผสมกับพวก นะ ส่วนผสมอย่างอื่นเข้ามา มันก็เลยออกมาเป็นทองเหลืองอันนี้อาจจะแก่แบบว่า เฮ้ยสุกมากหน่อยอาจจะแก่ทองคำหรือว่าเป็นนะมีทองผสมมีอะไรไหมแต่การหล่อไหมครับมันจะต้องมีริ้วมีรอย นะ มีริ้วมีรอยมีเห็นไหมครับความเหี่ยวความย่นนี่ก็คือธรรมชาติ ผมถึงบอกว่าให้ดูธรรมชาติเป็นหลักนะ อย่าไปดูตำหนินะครับวิเคราะห์หลักเกณฑ์ที่คุยกันนะ1 2 3 4สร้างโดยการประกบพิมพ์ เทหล่อนะครับถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาทำเนี่ยเป็นหล่อโบราณหล่อโบราณแล้วก็ดูตูดเขาเห็นไหม เห็นไหม ถูกไหมครับเห็นไหมครับ ตูดก็จะเป็นอย่างนี้ ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม เขาจะไม่มีช่อตรงกลาง เห็นไหมฮะ เขาไม่มีช่อตรงกลาง เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหล่อเป็นช่อไงถ้าหล่อเป็นช่อก็จะมีช่อตรงกลางๆ แล้วก็มีรอยตัดรอยตะไบแต่นี้เขาเก็บงานเขาเก็บเห็นไหม พอหล่อมาแล้วเห็นไหมมันมีส่วนเกินส่วนอะไรของเนื้อเนี่ยเขาก็ตะไบเห็นไหมครับเนี่ยการงานเขาเก็บตะไบเก็บนู่นเก็บนี่ นี่คือลักษณะก็คืองานเชิงช่างความประณีต ของคนที่เก็บงานเห็นไหมครับเขาออกมาอย่างนี้เห็นไหม เขาก็ไม่มีตะไบข้างๆเหมือนกับองค์ก่อนหน้าโน้นว่ามันต้องเก็บตะไบอาจจะอย่างนี้เขาหล่อมาแต่ข้างๆเขาไม่มีอะไรมากมายเขาก็ไม่เก็บเห็นไหมครับ เขาก็ปล่อยไปธรรมชาติไปเลยเก็บตะไบนิดหน่อยพอเห็นไหมแล้วก็ตะไบข้างล่างเห็นไหมครับตะไบตูดอาจจะมาเกินตรงข้างขอบๆอย่างเงี้ย นี่คือลักษณะธรรมชาติแต่สิ่งสำคัญที่ผมให้ดูเห็นไหมครับ คืออะไรที่ผมบอกเห็นไหม คราบที่มันเป็นอย่างเงี้ยคราบเขียวๆคราบอย่างเงี้ยนี่มันเป็นคราบที่มันเกิดจากกรุที่เกิดจากบล็อกมัน ที่เขาเทขี้วงขี้วัวอะไรลงไปเห็นไหม มันก็จะไปติดตาม นะครับเห็นไหมครับ ตามหุ่นเทียนเนี่ยเวลาสำลอกออกมาเวลามันเทโลหะลงไปมันก็ติดกับองค์พระติดกับโลหะเห็นไหมอย่างนี้ล้างก็ไม่ออกนะครับล้างก็ไม่ออก นะครับ เราก็มาสังเกตอะไรตอนนี้คือกระแสโลหะนะครับความเก่าเห็นไหม เพื่อนดูดิ ความเหี่ยวความย่นเนี่ยกระแสโลหะพระเก่าเห็นไหมมันต้องเกิดอย่างเงี้ย มันต้องเกิดแบบนี้มันมองเห็นภาพความเก่าชัดเจนมันมองเห็น นะรอยตามดมันมองเห็นเห็นไหม เม็ดกรวดอย่างเงี้ย ที่ผมบอกเห็นไหมครับเนี่ย มันฝังเข้าไปในเนื้อเลย เห็นไหมความย่น เห็นไหมความเหี่ยวพวกนี้ พิมพ์ชัดนะครับความคมเห็นไหมตาจมูก ติดชัดอย่างนี้เขาเรียกว่าสวย อย่างนี้เขาเรียกว่างานที่ออกมาแล้วผ่านถ้าเป็น QC ก็เหมือนโรงงานเวลาตรวจวัตถุดิบอะ ตรวจสินค้าเฮ้ยอย่างนี้ผ่านได้ผ่านนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกมาแบบโอ้โหอะไรก็ดูไม่ออกอะไรก็ดูไม่ใช่และผิวก็ นะ มันใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูละเอียดละเอียดนะ การเรียนรู้กับผมผมให้เชิงวิเคราะห์ผมไม่ให้เชิงในทางที่เป็นเรื่องจำตำหนิในเรื่องพูดแล้วมันเวอร์เกินเหตุเกินควร การวิเคราะห์คือการดูเหตุผลการดูในเรื่องกายภาพการดูทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของ สมเหตุสมผลกัน นะครับ คือไม่มีคนอยากทำพลาดแล้วออกมาให้มันขี้เหร่ออกมาให้มันมีรอยตะปุ่มตะป่ำออกมาให้มันมีตำหนิโอ้โหแบบเลอะเทอะไปหมด ผมว่ามันไม่ผ่านเขาก็คงเอาไปหลอมใหม่หรือเขาก็คงไม่เอามาปล่อยขายหรือปล่อยให้เช่า เนี่ยคือพื้นฐานความคิดหรือพื้นฐานของคนที่อยากจะทำพระออกมาขายมันไม่มีอยากจะให้มันไม่สวยแล้วครับเมื่อไหร่มันสวยเมื่อไหร่มันงามเมื่อไหร่มันถึงยุคเมื่อไหร่กรรมวิธีมันถูก โอกาสที่จะเป็นพระแท้มากกว่าพระที่ขี้เหร่ขี้เหร่ที่มันสกปรกสกปรก นะ กลบเกลื่อนความจริงอ่ะประเภททำพระให้กลบเกลื่อนความจริงความแท้แล้วก็โลหะก็ แนวเดียวกันหมด แต่ถ้ามันไหลที่มันวัตถุดิบมันเพี้ยนออกมาหรือมันมีความแตกต่างกันบ้างมันเป็นไปได้ในยุคที่เขายังผสมโลหะต้องตามดูตามยุคด้วย ดูตามยุคด้วยถ้ายุคโบราณโบราณเนี่ยแน่นอนนะไม่รู้อะไรผสมเข้าไปบ้างไม่รู้เอาอะไรใส่เข้าไปบ้าง ถ้าจะเป็นเงินบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ถ้าจะเป็นทองคำผสมทองเหลืองผสมโน่นผสมนี่เข้าไปก็มีเป็นไปได้หมด เพราะอะไรเพราะไม่มีการบันทึก เพราะมันไม่มีการจดบันทึกเพราะไม่มีการ ทำข้อมูลไว้ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ของพระโบราณหรือการวิเคราะห์พระที่มันเป็นพระหล่อเนี่ย เราก็ต้องใช้หลัก analysis เราอย่าไปจำพิมพ์จำตำหนิเอ้ยเราอย่าไปจำตำหนิหรือจำอะไรไม่ได้ เราต้องดูความเก่าให้ได้เราต้องดูโลหะให้เป็นเราต้องดูการสร้างให้ถูก ดูพิมพ์ให้แม่น เนี่ยครับ 3-4 ข้อที่ผมบอกกับเพื่อนๆแล้วนะ นำเสนอให้เพื่อนๆฟังนี่คือจุดใหญ่ๆจุดหลักๆที่ควรจะต้องเอามาพิจารณาก่อนอย่างอื่นก่อนตำหนิ นะ เพื่อนๆก็จะเก่งขึ้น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  ถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปจำแต่เขาพูดมาเขาเล่ามาเขาว่ามาอย่างนั้น เพื่อนก็จะได้แบบนั้นแหละครับ กรอบความคิดหรือวิธีการพิจารณาของเพื่อนก็จะสั้นแคบ แต่พอไปเจออะไรที่มันมากขึ้น หรือว่ามีขบวนการที่มันจะต้องวิเคราะห์ เพื่อนจะคิดไม่ออกแหละ เพราะเพื่อนจำในสิ่งที่มันแคบไง แต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนเป็นนักวิเคราะห์ เป็นนักการคิด เป็นนักวิเคราะห์ เป็นนักดูเหตุดูผลดูโน่นดูนี่มีความเป็นไปได้ เพื่อนจะเป็นคนเก่งและจะได้พระดีๆ แน่นอน โอเค คลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อน สวัสดีครับ